พี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาดูข้าวที่ตัดนะครับ กับข้าวที่ไม่ได้ตัดนะครับ เรามองไปเห็นชัดเจนนะครับ ความสวยแตกต่างกันแบบไหนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ พอดีที่นาของสุดาฟาร์มติดถนนนะครับ ตอนนี้พี่น้องที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา แวะ แล้วก็จะถามว่าข้าวทำไมถึงสวยต่างกันนะครับ มันเหมือนกับเป็นชั้นๆนะครับ หรือเหมือนกับขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นข้าวที่ผมตัด แล้วก็เป็นข้าวที่ไม่ได้ตัดนะครับ มันก็เลยสวยต่างกันนะครับ พี่น้องดูได้ข้างหลังนะครับ มันเหมือนกับเสื้อเก่ากับเสื้อใหม่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ส่วนข้าวที่ตัดนะครับ ใบข้าวจะออกมาใหม่นะครับ คือมองไปก็มีความรู้สึกว่า เขาสวยนะครับ สีเขียวเข้ม ส่วนใบเก่านะครับ ต้นข้าวที่ไม่ได้ตัดพี่น้องก็มองดูนะครับ ชัดเจนนะครับ สีมันต่างกัน สาเหตุที่เราไม่ได้ตัดหมดเนื่องจากว่าในจุดตรงนี้นะครับ จุดที่เราตัดเป็นจุดที่สวยมากนะครับ แล้วก็หากว่าปล่อยไว้ข้าวก็มีสิทธิ์ล้มนะครับ เมื่อล้มแล้วผลผลิตเขาก็จะมีน้อย ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาข้าวไม่ให้ล้มก็ใช้วิธีการตัดนะครับ พี่น้อง หากว่าไม่ตัดมีปัญหาแน่นอน นี่แหละครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่า ข้าวที่ตัดกับไม่ตัดมันต่างกันเห็นชัดเจนนะครับ ต้องรอดูให้ข้าวอุ้มท้องก่อนนะครับ มันถึงจะเข้ากันได้นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ข้าวสุดาฟาร์ม เนื่องจากว่าเราใช้มูลวัวที่เราเลี้ยงในที่นานี่แหละครับ เป็นปุ๋ย โดยไม่ต้องไปซื้อจากร้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ พี่น้อง แล้วก็ปุ๋ยที่เราได้มาก็ได้จากวัชพืชในนานี่แหละครับ พี่น้องเอามาเลี้ยงวัว นี่แหละครับ แล้วก็เอามาใช้ในนาข้าวนะครับ พี่น้อง หาว่าดูความสวยความโดดเด่นนะครับ สู้ข้าวเราใช้มูลวัวไม่ได้นะครับ สวยทนด้วยนะครับ แล้วก็คอยดูพี่น้องจะสวยเรื่อยๆนะครับ พี่น้องหาว่าเราใช้มูลวัว ก็คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการทำนะครับ มันต่างกันมากนะครับ พี่น้อง ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็ดูข้างล่างดูการแตกกอมันต่างกันมาก นะครับ ข้าวที่เราใช้ มูลวัวนะครับ พี่น้องครับ แล้วเราก็จะไม่จำเป็นต้องตัด เพราะว่า ข้าวเราพอดีพอสวยพองาม นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ